สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุบลราชธานี ขอนำเสนอ การสาธิตการจัดการเรียนรู้ โดยใช้กระบวนการ Active Learning
ครับสวัสดีครับผมเชิญนั่งครับ วันนี้จะเป็นการพบกลุ่มเรียนเรื่องเรียนรายวิชาสังคมศึกษาสคสองสองศูนย์สองศูนย์ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น วันนี้เราจะเรียนเรื่องการกอบกู้เอกราชของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชครูผู้สอนครูสุรกิจบริชาติครับผมอะไรเกมเล็กๆน้อยๆให้พวกเราเล่นพวกเรามีโทรศัพท์กันไหมครับ มีอินเทอร์เน็ตไหม สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชมีพระนามเดิมชื่อว่าอะไรสามัคคีของคนในชาติ สีน้ำเงินความสามารถในการรบและการปกครองที่สามได้แก่ พลครับตบมือให้พลหน่อยครับนายพล โอเคพี่พลมีอะไรครับ มีทหารมีช้างมีม้าเพราะฉะนั้นภาพนี้ก็จะเป็นภาพเหตุการณ์ของการ เสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สองเนาะเยี่ยมมากครับอ่าเฉลยครับคุณแจครับเฉลยเป็นภาพพระบรมธาตุครับ
ภาพภูฝาเรือรองของภาคเหนือ
อ่าสังเกตได้จากไหนครับ อ่าคุณคุณจะเฉลยสิโอ้จิตรกรรมฝาผนังแสดง บ้านเมืองถูกเผาเนาะ มีใครนำหน้านี่ อ่าพระเจ้าตากนั่นเลยนำหน้านี่ที่หนึ่งได้แก่ อาทิตย์พลครับอ่าเกสรครับ
จะได้ฮึกเหิมเพราะรู้ว่าจะแพ้ไม่ได้เด็ดขาด
ประมาณห้าที สิ่งที่ได้ ในคลิปนี้ที่จะมาใช้ในชีวิตประจำวันเรา
ให้เรามีกำลังใจในการ ตั้งมั่นที่จะทำอะไรสักอย่าง ในชีวิตของเราค่ะ
อ่าเยี่ยมมากครับตบมือให้เพื่อนหน่อยครับผมเห็นไหม
เจ้าพระเจ้าตากสินตีเมืองจันทบุรีได้
อ่าอยู่ประมาณวันที่เท่าไหร่ครับแล้วรูปนะครับรูปได้รูปอะไรครับ ตีเมืองใช่ไหม อ่า
เจ้าตากจึงได้ทำให้ทหารไทย และ
รูปนี้แหละครับ รูปอะไรเอ่ย อ๋อรูปสถาปนา
กราบบังคมทูลอัญเชิญขึ้น
ไม่รู้นะว่าถูกหรือเปล่าเดี๋ยวเราเฉลยพร้อมกันเนาะ สามร้อยสิบพระเจ้า ตีเมืองจันทบุรีได้ให้ผู้เรียนนะครับโยงนะครับเชื่อมโยงข้อมูลทางฝั่งซ้ายมือของกระดาษ
ก็คือ ข้าศึกตรงตรงตียากว่าหิมะล้อมรอบ
อ๋อเป็นแม่น้ำเนาะอ๋อครับ
เสียเป็นใช่ครับการส้มจาก
อ๋อตรง ขออนุญาตเช็คซิ
เป็นแรงบันดาลใจของเราก็คือ การทุบหม้อข้าวนี่แหละค่ะที่สร้างให้เรา เป็นมีแรงบันดาลใจ ไม่ว่าเราจะทำอะไร อย่างเช่นเราอยากได้รถหนึ่งคัน เราก็ทุบหม้อข้าวตัวเองเหมือนกันค่ะ เก็บมูลค่าขนมไว้
แบบนี้อีกครั้งสนุกอยากเรียน โอ้ เยี่ยมมากครับ
เช่นเดียวกันอยู่นะคะ ก็คือพยายามต่างคนต่างช่วยกันนะคะ ในตัวนี้แล้วคราวนี้อยากให้คุณครูเพิ่มเติมก็คือในเรื่องของการใช้ทักษะกระบวนการคิดนะคะ ที่เชื่อมโยงกับสถานการณ์ปัจจุบัน วันนี้ฉันทุบไปแล้ว ถ้าคุณไม่ชนะเพื่อที่จะได้เอาชัยชนะกลับมา เราจะไม่มีข้าวกินลายนิดนึง เพราะว่าถ้าสำหรับคุณครูเนื่องจากว่าแผนของคุณครูกับตัวที่คุณครูใช้ในการสอนเนี่ยมันจะไม่ค่อยตรงกัน เวลาที่คุณครูอัดคลิป พี เอ ตรงเนี้ยนะคะ เพราะว่าจุดประสงค์อันนึงที่คุณครูพูดอันนึง แต่ในขนาดตัวเนี้ยมันก็จะนะคะยิ้มแย้มแจ่มใส แล้วก็คุณครูมีการกระตุ้นผู้เรียนนะคะ แล้วก็ในส่วนของดีนะคะที่ได้มีโอกาสนะคะได้มา ดูการจัดการเรียนการสอน
เกี่ยวกับอะไร สามารถอธิบายได้อภิปรายได้เกี่ยวกับเรื่องที่เราเรียนวันนี้นะครับ อันนี้คือจุดเด่นเลยนะครับ แล้วก็คุณครูก็มีการใช้โปรแกรม อะไรนะครับ Kahoot ใช่ไหมครับอ่า Kahoot ในการสร้างความสนใจแล้วก็ในการแบ่งกลุ่ม นักเรียนชอบไหมครับ ชอบไหม ครับที่เห็นก็คือเวลาคุณครูให้นักเรียนทำแบบทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียนคุณครูเว้นระยะให้นักเรียนได้คิดนะอันนี้ข้อดีเลยขอบคุณมากครับ
ขอขอบคุณ นางสาวประวีณาโพธินาม ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเขมราฐ คณะครูและบุคลากร ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเขมราฐ อำนวยการผลิตโดย นายถาวรพลีดี ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุบลราชธานี ว่าที่ร้อยตรีกีรติกุลบุตร รองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุบลราชธานี ดรนพเก้าวรรณสิริ ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ หัวหน้ากลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา นายบุญเกิดชัยวงศ์ ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ หัวหน้ากลุ่มส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต นางสาวเนตรนภาคำวงศ์นักจัดการงานทั่วไป กลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา ตัดต่อคลิปโดย นางสาวโชษิตาทองสิงห์ นักวิชาการศึกษากลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา